เทปอุดรอยรั่วนี่คือเทปปิดรอยรั่วที่มหัศจรรย์ที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมา ฝนตกเยอะในฤดูร้อนและต้องใช้เทปปิดรอยรั่วนี้สำหรับผนังบ้านติดง่ายป้องกันน้ำรั่วซึมมีอายุ ยี่สิบ ปีวัวสองตัวดึงออกจากกันไม่ได้ แปะตรงไหนก็สะดวก คืนเงินเต็มจำนวนหากคุณใช้งานแล้วไม่พอใจ เทปกันน้ำนำเข้าจากเยอรมันอุดรอยรั่วในหนึ่ง วินาที ไม่มีน้ำรั่วซึมเป็นเวลา ยี่สิบ ปี กันน้ำทนความร้อนทนการกัดกร่อน กันการรั่วซึมเร็วในหนึ่งวินาที เหมาะสำหรับท่อระบายน้ำและวัสดุก่อสร้างทั้งหมด ใช้งานง่ายไม่เปลืองแรงประหยัดแรงงานซ่อมแซมรอยแตกร้าวขนาดใหญ่ได้ ติดแล้วอุดรอยรั่วทันทีกันน้ำง่าย ความเหนียวสูงไม่มีน้ำรั่ว ติดแล้วอุดรอยรั่วไม่ได้ผลคืนเงินได้ ซื้อก็แถมแปรงและมีด จะส่งด่วนความเหนียวแข็งแรงขึ้นกันน้ำได้เร็ว หลังคาผนังภายนอกกระเบื้องเหล็กสีแผ่นเหล็กก็ใช้ได้ เทปบิวทิวที่แข็งแรงเป็นพิเศษติดตามความต้องการ ไม่ฉีกขาดไม่แตกง่ายทนทานกว่า ทนต่ออุณหภูมิสูงไม่ติดไฟง่าย ฉีกแล้วติดได้ทันทีกันน้ำยาวนาน ใช้งานง่ายสะดวกและประหยัดแรงงาน เทปกาวกันน้ำรั่วระดับมืออาชีพ ติดแล้วกันรอยรั่ว เหมาะสำหรับอุดรอยรั่วหลังคาท่อกระเบื้องเหล็กสี และอื่นๆ วัสดุกันน้ำ ห้า ชั้น ความเหนียวสูง กันไฟกันการแข็งตัวและไม่เสื่อมสภาพ ม้วนละ สิบ เมตรคุ้มมาก